คือรอบนี้นะครับแอนเนตมันถูก rework ความสามารถใหม่นะครับและการปรับรอบนี้แอนเนตโหดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็เล่นให้ดูว่า patch ใหม่มันเป็นยังไงนะครับ patch นี้นะครับเตรียมอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ 5 มิถุนายนนี้แล้วนะครับมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับคือการ rework ในรอบนี้นะครับ skill 1สามารถผลักได้นะครับผลักโดยการใช้ skill 2ในการผลักนะครับแล้วก็ ultimate สามารถเคลื่อนที่ได้ละทำออกมาได้ดีมากนะครับรอบนี้มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในเกมนี้อาจจะต้องจบเกมไวนะครับเพราะว่าทีมผมอ่ะมันมี support 3ตัวตำแหน่ง sup นะครับก็จะมีเซฟิร่ามีกบแล้วก็แอนเนตครับ มาดูว่าเกมนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ item ก็จะมีเบอร์ลิตอโกนี่มีฟอร์ตี้รีเวนแล้วก็ตัดเลือดนะครับ3ชิ้นนี้สำคัญมากในเกมนี้ โอเคขึ้นบนต่อเลยฮะ คือไม่มีใคร off อ่ะเคนก็ฟาร์ม เราก็ เดินทุกเลนนะครับง่ายๆเลยเกมนี้ อย่างว่านะครับเซิร์ฟ beta มันก็ธรรมดานะครับ เข้ามา test กัน ไปครับเราก็เคลียร์ creep ต่อเลย ดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับผลักได้ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงครับรอดูนะ เวลาที่เป้าหมายจะหนีนะครับเราก็ผลักได้นะฮะ ถอยมาก่อนครับปุ๊บแบบนี้ รอครับรอไว้รอไว้ อ้าวจะตายนะครับจะตายนะ อ้าวเลือดแค่นี้ครับ เราดักเลยครับลูกฟาร์มลูกฟาร์ม นี่ไง แล้วก็ผลักไปครับปุ๊บเฮ้ยโดนครับโดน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 นี่จะตายจะตายแล้วเพื่อน เอาเลยครับจะตายแล้วเอาไม่หนีเหรอตายนะครับนี้ ผลักไปครับปุ๊บผลักเรียบร้อยครับร่วงครับ1ตัวเห็นไหมครับมีประโยชน์มาก ไปครับลงล่างต่อเลย skill ครับ ผลักออกมาครับเฮ้ยจะตายมูลาด ไปด่วนเลยฮะ เอาใครอยู่เนี่ยตายแน่ นี่ครับควบ2ครับควบ2ร่วงครับเล็งดีๆ ulti มีครับ ulti มาพอดีนี่นะครับ ulti เคลื่อนที่ได้นะครับเป็นอมตะนะ ยังไม่ต้องกลับนะ ไล่บีต่อเลยครับ โอเค กลับแล้วกัน เฮ้ยแป๊บหนึ่ง โอเคถอนใครนะครับอยากมี ID เกม rov Hero ยศ skin ไลก็ทักมาได้เลยครับที่ FR Admin ต้น TP7 นะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับอย่าลืมนะครับ Admin ต้น TP7 นะครับกลางด่วนเลยครับกลางด่วนเลย กลาง3ตัวเพื่อนโดนเลยครับ skill ไปครับ แล้วก็รอครับ รอ ulti ครับ แล้วก็ถอยออกมาครับ วาง skill ไว้แล้วก็ flick ครับ อ้าวเอาจริงเหรอจะไล่ครับ ในป้อมเลยฮะดู ตายไหมเนี่ย สวยเพื่อน แล้วก็ผลักไปครับเฮ้ยเป็นนิดเดียว ตายไหม ไม่ตายเหรอ เฮ้ยตายครับตายแล้วตายแล้วย้อนค่า โอเค ดูครับมีประโยชน์มากครับผลักไปครับแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเห็นผลนะครับต้องรอ 40 Revenge นะครับหรือคาราสโล เวลาที่เราให้ skill โดนเป้าหมายนะครับ โอเคต่อเลยครับยาวๆครับเกมนี้ซับเยอะเอาดีสวยเพื่อน ไปครับเล็งดีๆแล้วก็ผลักครับนี่เลยครับ ลงกลางต่อเลย เดินเกมให้ไว ชึบ แล้วก็ผลักไปครับแบบนี้นะฮะ เอาจะตามเหรอ skill มีมาดิมาดิ เอาเพื่อนดิเอาดิ มีตัวข้างล่างหนึ่งตัวไอ้ตรงนี้ก็มี ไปครับแป๊บนึงผลักครับ ulti ครับ นี่ไงสวยครับเพื่อน นั่นแหละฮิวครับฮิวฮิวมีฮิวเพื่อน บวกต่อครับบวกต่อ ชึบ นี่ครับ ได้ไหมสวย โอเคดีเลยครับเกมนี้ยอนกับเคนเล่นดีมาก ฮิวเพื่อนฮิวตาย โอเค ว่าไงเคน เฮ้ยตรงนี้มี ชึบ แล้วก็เคลียร์คลิปต่อนะครับดันป้อมยาวๆเลย ชึบ ulti ครับเดี๋ยวมันฆ่ายอนสวยเพื่อน นี่ฮะ ผลักไปครับดักหน้า โดนแน่ยอน ชึบผลัก เขียนเนี่ยเขียนล้วงเขียนล้วง ชึบ ผลักออกไปครับล่วงครับหนึ่งตัว สวยเพื่อน นี่ขนาดยังไม่ได้ item ครบนะต้องรอประมาณ3ชิ้นนะ item หลักนะครับ มีเบอร์ลิสมีเบอร์ลิสนะครับฟอร์ตี้รีเวน แล้วก็ตัดเลือด แค่นี้ก็โอเคละ มาดิตามมาดิ ตามมาดิครับมี ulti ไม่กลัวฮะ ulti ครับ เอาเพื่อนเอาดิ skill ผลักครับล่วงครับล่วง ล่วงฮะ assist 8เลยครับ ไปโดนฟึบ เก็บ flick ไม่ทัน ไม่งั้นคือล่วงนะครับล่วงแน่ skill วางครับเพื่อนบวกกันดีกว่ามีฮิวไม่ต้องกลัวครับ มูลาเด้อมาไม่ฮิวไม่ทัน สวยเพื่อนนิดเดียวผลักครับล่วงครับมูลาเห็นไหม มีประโยชน์มากเลยครับรอดูนะตัวนี้ครับ อาย่าอาย่า สวยเพื่อนผลักครับนี่ไง ไม่ต้องกลัวมี ulti ครับ ตามมาดีนี่ไง skill ครับตอนนี้ได้แค่เบอร์ลิสนะเหลือแค่40 รีเวนครับชึบสวยเพื่อนแล้วก็ผลักไปครับล่วงล่วงไหม เรียบร้อยครับล่วงเฮ้ยโดน เกือบตาย skill ครับเรียบร้อยเพื่อน ผลักครับโอ้โหเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวผมได้นะตัวเนี้ย เมื่อกี้โดนลัดไปตัวหนึ่ง เห็นไหมครับมีประโยชน์มากรอบนี้ปรับมา ถ้าใครเป็น main น่าจะชอบนะครับการปรับรอบนี้คือดีอ่ะ stun ให้เพื่อนสวย ยาวๆครับเกมนี้สบายละ อ้าวซิลิก้าล่วงครับแบบนี้ล่วงแน่ ชึบ โอเค อ๋อแล้วเพื่อนว่าไงตันได้ไหม ดันป้อมด่วนนะครับตอนนี้ดันป้อมด่วนเลย ตายล่วงครับ ไปครับเพื่อน ulti stun เอาดิ slow เพื่อนมีผักมีผักครับเฮ้ยโดน flick ครับ มีใครช่วยไหมเนี่ย skill 2หนีด่วน ไปเพื่อน slow ไว้ครับตามมา slow ครับแล้วก็ผลักกลับหลังครับปุ๊บ เกือบตาย ทันไหมเนี่ยเคนช่วยหน่อยครับ skill 2ผลักครับ เรียบร้อยล่วงโดนเป้าหมายนะครับก็ ทำให้เป้าหมายติด slow นะครับ โอเค เอาดิ ulti ครับ ตามมาดิ กล้าตามหรือเปล่า ไปครับผลักไปครับ slow เพิ่มอีกครับล่วงครับแบบนี้ล่วงแน่ อ้าวไหลเข้ามาครับไหลเข้ามาผลักเข้าไปครับ ตามครับตามทันไหมเนี่ย ไม่มีตรงนี้ป้อมด่วนครับการป้อมด่วน ไปครับผลักไปครับผลักต่อฮะ จะตายเพื่อนจะตายแล้วนิดเดียวเอง โอเคดันป้อมบนต่อเลยครับ ชิวๆครับเกมนี้เพราะว่าป้อมฝั่งเขาเหลือแค่ป้อมเดียวละ อ้าวไม่กลับลูกไม่กลับครับแบบนี้ตายแน่ลูกอะ ได้ไหม ล่วงไหมนี่เพื่อน ผมได้นะผมได้นะผมไหวครับผมไหวเพื่อนสวย ไปครับผลักเข้าไปครับ มี flick มี flick ครับมี flick skill นี่ไงครับเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวอีกตัวน่าจะไม่ทันนะครับ ไม่ทันละ เฮ้ยโดน ulti โอ้โหแบบนี้น่าจะไม่รอดเลยครับ ไม่มี flicker น่าจะจบแล้วนะครับทีมปิดแล้วนะครับเมื่อกี้ ประมาณนี้นะครับยังไงก็รอการปรับแอนเนตได้นะครับที่เซิร์ฟไทยนะครับมาดูว่าเกมนี้จะ MVP หรือเปล่านะครับผมคิดว่าผม M นะ assist เยอะ assist เยอะมากครับ เกมนี้ก็ MVP นะครับ assist 16นะครับตาย4ฆ่า6นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิวแอนเนตที่ถูก rework ความสามารถใหม่นะครับ